พี่ดูแค่หน้ามัน
หน้ามันไหนอะออกมายัง
เนี่ยออกแล้ว
ไอชุดแดงไม่ได้ดาวร้ายมึงอะ
ชุดยมทูตเลยสีเดียวกับยมทูตเลย
ลักษณะเหมือนของขาดน้ำมันเนี่ย
เมื่อก่อนอยู่ลพบุรีด้วยดาวร้ายคนเนี้ย
มึงรู้ได้ไง ไอ้ห่าจะไปโดนพี่เขา
ถือไม่ไหว
แล้วลิเกบ้าไอ้หน้าไม่ตกขาวขนาดนี้วะ
แป้งมันพี่
เอาแป้งเหรอ
แป้งมัน
เออโอ้กูมันจะคืนจริงไหมเนี่ย
โถพี่
มันดูง่อยๆก่อยๆนะมึงลิเกมึงกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้ดาวร้ายมึงออกมาหงอยเลย
มันยังไม่ถึงเวลางานมันพี่เดี๋ยวพอมันเข้าบทเมื่อไหร่แล้วเป็นเรื่อง
เออ ไอ้ดาวร้าย เล่นเลยนี่จะบอกให้นี่พระเอกนางเอกเขาเกี่ยวพาราสีอยู่นี่ นี่อยู่นี่นี่
ฮะ
เฮ้ย เอาแล้วโอ้โหย
ผมบอกแล้วไง
มันจะบุยจะเอ้ย
ว้าวแม่งสุดยอดจ้าชอบ
โอ้
ชอบมาเจอลิเกอังกฤษด้วย
เดี๋ยวคุณน้า
อะไร
เข้าใจผิดแล้วครับอารมณ์ไม่ค่อยดี
กูเป็นเจ้าภาพ
อะไร
เออ
เอ๊ะ
ได้
มันว่าอะไรวะ
มันบอกว่าแหมเดี๋ยวจะโกงให้เสด็จเลย
เออ
นี่ว่าเนี่ย
กูเป็นเจ้าภาพหามาอะไร
นี่นะเนี่ย
แต่ลิเกมึงกูหามา
มาบัว
กูจ้างมาทำไมเนี่ย
โอ้ย เอ๊ะ
เฮ้ย
มันว่าอะไรวะ
เดี๋ยวคืนนี้จะเล่นให้เด็ดแน่
เนี่ย
เก่งว่ะ
บอก
ฮะ มันว่าอะไร
มันบอกว่าไปหาตาป๊อกซะ
เออเอ๊ะบอกตกกว่า
มันบอกป๊อกป๊อกป๊อกบอกป๊อกรถคว่ำ
ลก
มึงเล่นลิเกไปอย่ายุ่งกับโคตรกูไป เล่นไป
เฮ้ย
ได้ อารมณ์ดีแล้ว
เฮ้ย
ไป
อะไรของมันวะนี่เดี๋ยวไล่
อยู่ข้างหลัง
ไม่ไปอ่ะ
ไบโพล่าแล้ว
ไปก็ได้
ไป
ไอ้หนูนี่เขากำลังเกี่ยวพาราสีกันแล้วลูก
เดี๋ยว
กูว่าไม่ใช่เกี่ยวนะกูว่าน่าจะหาเห็บให้แล้วเนี่ยนะ
เดี๋ยว กินกิน
เฮ้ยเหมือนกูเห็นที่เขาใหญ่เลยว่ะ
กินกิน กินกิน ไอ้ กินกินกิน
โอ้โห
วิ่ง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 โอ้ยเหี้ย
ไอ้ ก็มึงเป็น